ทะเลาะกันบ่อยเซ็กส์เสื่อม
สนับสนุนโดย Passion Plus อารมณ์ดี ผิวดี จบที่ Passion Plus
สวัสดีครับ trainervic นะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมยกเอาประเด็นปัญหาที่ถูกสาวๆสอบถามกันมามากที่สุดในรอบปี หกหก ที่ผ่านมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมผู้ชายไม่ทำการบ้านทำไมผู้ชายไม่ค่อยสะกิดก่อนไม่เริ่มก่อนทำไมผู้ชายไม่อยากมีเซ็กกับเราหรือแม้แต่ทำไมตัวผู้หญิงเองไม่อยากทำการบ้านกับแฟนหลังจากได้ให้คำปรึกษากับสาวๆเป็นจำนวนมากเนี่ยเหตุผลข้อแรกเลยอันดับหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นกับหลายๆคู่รักก็คือทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยต่างฝ่ายต่างเอาแต่ใจตัวเองต่างฝ่ายต่างอีโก้สูงไม่มีใครยอมกันแกด่ามาฉันด่ากลับมึงว่ากูกูว่ามึงฉันว่าเธอเธอว่าฉันไม่มีการยอมการที่เราฝึกนิสัยตัวเองและแฟนเราเนี่ยนะครับให้ทะเลาะกันเป็นประจำยิ่งถ้าทะเลาะกันทุกวันแล้วนะครับคุณรู้ไหมว่ามันจะสร้างความเกลียดชังขึ้นในจิตใต้สำนึกของทั้งคุณและเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวใจคุณเนี่ยคุณก็คิดว่าคุณยังรักเขาอยู่ตัวเขาก็เหมือนกันเขาคิดว่ายังรักคุณอยู่อยู่กันมานานผูกพันกันแต่ลึกๆในใจเนี่ยคนที่มันทะเลาะกันทุกวันมันด่ากันด้วยถ้อยคำหยาบคายทุกวันมันขุดเอาปมเจ็บขึ้นมาด่ากันทุกวันเนี่ยมันจะเกลียดกันโดยที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกดังนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยจะไม่มีอารมณ์จะไม่เกิดอารมณ์ทางเพศจะไม่เกิดอารมณ์พิศวาสนะครับไม่ต้องไปถึงขั้นมีเซ็กหรือเพศสัมพันธ์หรอกแค่อยากจะกอดอยากจะหอมแก้มหรืออยากจะจูบก็ไม่อยากแล้วถ้าใครเป็นอยู่จะรู้ถ้าเราทะเลาะกับแฟนเราทุกวันทะเลาะกับผัวเราทุกวันเนี่ยเห็นหน้ามันก็เหม็นขี้หน้าแล้วบางทีนอนอยู่ใกล้ๆก็ไม่อยากเอามือไปกอดหรือพอมันมากอดเราเราก็จะรู้สึกโอ้ขยะแขยงอยากจะปัดออกเพราะอะไรเพราะเราฝึกฝนความเกลียดชังเข้าไปในจิตใต้สำนึกตัวเองเป็นประจำดังนั้นถ้าใครกำลังเข้าข่ายนี้ทะเลาะกันทุกวันทะเลาะกันเป็นประจำทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระแล้วก็ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครง้อใครฉันถูกเขาก็ถูกเราก็ถูกไม่มีใครยอมรับผิดไม่มีใครยอมขอโทษแล้วคุณจะเซ็กเสื่อมไม่นานในเร็วๆวันนี้ถ้าไม่อยากเซ็กเสื่อมถ้าไม่อยากเกิดความรักที่มันบาดหมางห่างเหินกันไปเรื่อยๆหรือไม่อยากเกลียดจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกคุณจะต้องทำสามข้อนี้ข้อหนึ่งหยุดการทะเลาะทันทีเขาไม่หยุดเราหยุดทะเลาะเนี่ยมันมาจากอีโก้ของของทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันดังนั้นถ้าเขาไม่ยอมเรายอมก่อนก็ได้คือถ้าเรายังรักกันน่ะอยากจะอยู่กันเป็นผัวเมียกันให้ชีวิตรักมันยาวนานเนี่ยมันต้องมีคนใดคนหนึ่งเสียสละเขาไม่ยอมเรายอมเดี๋ยวพอเรายอมบ่อยๆเขาก็จะล้าไปเองเขาจะเริ่มไม่จุดประเด็นถ้าเราไม่จุดประเด็นเขาไม่จุดประเด็นเราไม่เริ่มก่อนเขาไม่เริ่มก่อนมันก็ไม่มีใครทะเลาะข้อสองคือ re-romance คือพยายามสร้างความหวานกลับคืนมาให้ชีวิตคู่อย่างช่วงที่รักกันเนี่ยเราชอบทำอะไรร่วมกันบางคู่ชอบไปดูหนังเป็นผัวเมียกันมาเลิกไปเลยไม่เคยไปดูหนังเลยอ่ะกลับไปดูหนังกันใหม่บางคู่ตอนเป็นแฟนกันโอ้โหต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเดือนละครั้งไปชายทะเลอาทิตย์เว้นอาทิตย์อ่ะลองกลับไปทำกิจกรรมเหล่านั้นใหม่อะไรที่เคยทำแล้วมีความสุขอะไรที่เคยทำแล้วเรายิ้มได้เขายิ้มได้จงรี remake กลับมาทำใหม่ให้หมดบางคู่โอ้โหชอบมากเวลาเมียทำอาหารให้กินของที่ถูกใจอุ้ยแค่กินอาหารฝีมือเมียก็มีความสุขแล้วอ่ะกลับไปทำให้ผัวกินเอาใจกันแล้วกันเอาใจใส่กันแล้วกันเติมความหวานให้กันแล้วกันไม่เคยกอดกลับมากอดไม่เคยหอมแก้มมานานและตั้งแต่ทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยไม่ได้หอมไม่ได้กอดกันเลยลองกลับมาทำดูแล้วมันจะทำให้ความสุขในใจเนี่ยมันคืนกลับมาแล้วเดี๋ยวไอ้ passion หรืออารมณ์ที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยมันจะคืนกลับมาด้วยอีกอันหนึ่งข้อสุดท้ายสำคัญมากเลยนะครับใช้เซ็กกระชับรักบางทีเขากำลังโกรธเราอยู่หรืองอนกันอยู่เนี่ยแล้วไม่พูดกันมาวันสองวันแล้วเนี่ยลองเลยซื้อชุดเซ็กซี่มาเดินเข้าไปถึงเข้าไปกอดจากทางด้านหลังเลยลูบๆคลำคลำปล้ำมันได้เลยเป็นผู้หญิงเราปล้ำผัวเราไม่ผิดนะฮะถ้าผู้ชายคนนั้นคือผัวเราถ้าเราไม่กล้าพูดง้อเขาเรารู้สึกว่าถ้าเราขอโทษแล้วเราเขินใช้เซ็กในการขอโทษอ่ะอย่างตัวผมเองเนี่ยเวลาผมทะเลาะกับเมื่อก่อนเวลาผมมีแฟนเวลาผมทะเลาะกับแฟนเนี่ยถ้าสมมติงอนงอนหงุดหงิดง้อยังไงก็ไม่หายสักทีผมปล้ำเลยแล้วพอปล้ำปุ๊บหายโกรธนอนกอดกันกระซิกกระซิกตัวเองอะที่หลังอย่าพูดกับเขาอย่างนั้นอีกนะเขาก็จะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วนะเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้อ่ะเห็นไหมคนเรานอนคุยกันมันเคลียร์กันได้เร็วนะฮะถ้านั่งคุยกันยืนคุยกันเดี๋ยวมันก็ด่ากันอีกแต่พอนอนคุยกันปุ๊บมีอะไรกันปุ๊บถึงจุดสุดยอดร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขออกมาปุ๊บมันคุยกันง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นวิธีในแบบของผมใครอยากเรียนรู้วิธีมากกว่านี้ในการที่จะ re-romance ในการที่จะทำให้ชีวิตรักที่ทะเลาะกันบ่อยมีปัญหากันบ่อยกลับมาปรองดองแล้วก็มีเซ็กที่ดีได้เหมือนเดิมเนี่ยทักมาที่ ไลน์ แอท trainervic นะครับผมมีคอร์สที่จะสอนเรื่องนี้โดยตรงชื่อว่าคอร์ส Fin Therapy Fin Therapy จะเป็นคอร์สที่บำบัดคู่รักที่ใกล้หมด passion คู่รักที่เริ่มไม่มีอารมณ์ทางเพศต่อกันคู่รักที่มีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์นะครับทำให้คุณและเขากลับมา make love กลับมาร่วมรักกันได้อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งสนใจรีบทักมาเลยที่ ไลน์ แอท trainervic นะครับแล้วเจอกันครับ